ได้ทำเองหรอกค่ะ ซื้อแถวบ้านนี่แหละ แต่เจ้านี้เขาทำอร่อย ผักของเขาก็น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ หยิบข้าวเข้าปากเลยค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ไม่ต้อง เอ่อ นั่นเรากินคนเดียวค่ะ มือก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ย่อยของสวค่ะ กินผักเยอะๆ บอกเลยว่า น้ำตาล ความดัน ไขมันลดแน่นอน นี่เลย กินแบบนี้ไม่อ้วน ช่วยย่อยง่าย ดีต่อระบบ อร่อยค่ะ เบรกไม่อยู่ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ น้ำเต้าต้ม มีหลายอย่างนะคะ มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยไปแล้ว นี่เลยค่ะ กระเจี๊ยบก็มี ตักซุปมะเขือมาอีก นี่เลย น่ากินมากๆเลยค่ะ สุขภาพค่ะ อืม กินข้าวตามเข้าไปหน่อยนึง กินข้าวน้อยค่ะ กรุณา พยายามไม่เน้นพวกแป้งเท่าไหร่ พยายามบอกเลยว่า น้ำตาล ความดัน ไขมันลดแน่นอน หยิบข้าวเข้าปากเลยค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ไม่ต้อง เอ่อ นั่นเรากินคนเดียวค่ะ มือก็ล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ นี่เลยค่ะ ใบบัวบกนะคะ ใบบัวบกมีประโยชน์มากมาย พาเพื่อนๆมากินข้าวนะคะ ปลาดุกย่างค่ะ แล้วก็นี่เลย มากินข้าวด้วยกันได้นะคะ อร่อยมากค่ะ อืม <laughs> แล้วนี่เลยค่ะ กระเจี๊ยบก็มี ตักซุปมะเขือมาอีก นี่เลย น่ากินมากๆเลยค่ะ ค่ะ น้ำเต้าต้ม มีหลายอย่างนะคะ มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย หยิบข้าวเข้าปากเลยค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ไม่ต้อง เอ่อ นั่นเรากินคนเดียวค่ะ มือก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ลูกย่างของเราค่ะ ปลาก็มีประโยชน์ต่ออิ่มและอร่อย เพื่อนๆกินข้าวหรือยังคะ แล้วก็ นี่เลยค่ะ ใบบัวบกนะคะ ใบบัวบกมีประโยชน์มากมาย หยิบข้าวเข้าปากเลยค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ไม่ต้อง เอ่อ นั่นเรากินคนเดียวค่ะ มือก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ย่อยของสวค่ะ กินผักเยอะๆ อร่อยค่ะ เบรกไม่อยู่ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกย่างของเราค่ะ ปลาก็มีประโยชน์ต่อ ซุปมะเขือของเรา ไม่ได้ทำเองหรอกค่ะ ซื้อแถวบ้านนี่แหละ แต่เจ้านี้เขาทำอร่อย ผักของเขาก็น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ พาเพื่อนๆมากินข้าวนะคะ ปลาดุกย่างค่ะ แล้วก็นี่เลย สุขภาพค่ะ กินข้าวตามเข้าไปหน่อยนึง กินข้าวน้อยค่ะ กรุณา พยายามไม่เน้นพวกแป้งเท่าไหร่ พยายามบอกเลยว่า น้ำตาล ความดัน ไขมันลดแน่นอน นี่เลย อร่อยค่ะ เบรกไม่อยู่ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เลยค่ะ ใบบัวบกนะคะ ใบบัวบกมีประโยชน์มากมาย จะกินอะไรที่มันไม่มันเท่าไหร่ แล้วก็แป้งน้อยๆ อืม นี่เลย ใช้มือ ตักข้าวเข้าหน่อยนึง ผักหลายๆอย่าง กินดีมีประโยชน์ค่ะ สุขภาพค่ะ กินข้าวตามเข้าไปหน่อยนึง กินข้าวน้อยค่ะ กรุณา พยายามไม่เน้นพวกแป้งเท่าไหร่ พยายามกินแบบนี้ ไม่อ้วน ช่วยย่อยง่าย ดีต่อระบบ แล้วก็นี่เลยค่ะ ใบบัวบกนะคะ ใบบัวบกมีประโยชน์มากมาย ลูกย่างของเราค่ะ ปลาก็มีประโยชน์ต่อย่อยของสวค่ะ กินผักเยอะๆ ไม่ได้ทำเองหรอกค่ะ ซื้อแถวบ้านนี่แหละ แต่เจ้านี้เขาทำอร่อย ผักของเขาก็น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ อืม ผักกาดขาว อืม กัดเลย ชิ้นใหญ่ๆ อร่อยค่ะ เบรกไม่อยู่ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ นี่เลยค่ะ ใบบัวบกนะคะ ใบบัวบกมีประโยชน์มากมายค่ะ น้ำเต้าต้ม มีหลายอย่างนะคะ มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย พาเพื่อนๆมากินข้าวนะคะ ปลาดุกย่างค่ะ แล้วก็ นี่เลย ไม่ได้ทำเองหรอกค่ะ ซื้อแถวบ้านนี่แหละ แต่ เจ้านี้เขาทำอร่อย ผักของเขาก็ น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ไปเลยค่ะ กับซุปเปอร์เขืออร่อยอร่อย นี่เลย อร่อยมากเลยจ้า กินแบบนี้ พาเพื่อนๆมากินข้าวนะคะ ปลาดุกย่างค่ะ แล้วก็ นี่เลย กินแบบนี้ ไม่อ้วน ช่วยย่อยง่ายดีต่อระบบ ค่ะ น้ำเต้าต้ม มีหลายอย่างนะคะ มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยมากินข้าวด้วยกันได้นะคะ อร่อยมากค่ะ อืม <laughs> แล้วก็ นี่เลยค่ะ ใบบัวบกนะคะ ใบบัวบกมีประโยชน์มากมาย หยิบข้าวเข้าปากเลยค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ไม่ต้อง เอ่อ นั่นเรากินคนเดียวค่ะ มือก็ล้างเรียบร้อยแล้ว หยิบข้าวเข้าปากเลยค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ไม่ต้อง เอ่อ นั่นเรากินคนเดียวค่ะ มือก็ล้างเรียบร้อยแล้ว กินข้าวด้วยกันได้นะคะ อร่อยมากค่ะ อืม <laughs> ไม่ได้ทำเองหรอกค่ะ ซื้อแถวบ้านนี่แหละ แต่ เจ้านี้เขาทำอร่อย ผักของเขาก็ น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ได้ทำเองหรอกค่ะ ซื้อแถวบ้านนี่แหละ แต่ เจ้านี้เขาทำอร่อย ผักของเขาก็ น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ตักข้าวเข้าหน่อยนึง ผักหลายๆอย่าง กิน ดีมีประโยชน์ค่ะ นะ มีทั้งผักสดและผักต้ม น่ากินมากเลยค่ะ นี่เลย ไม่ได้ทำเองหรอกค่ะ ซื้อแถวบ้านนี่แหละ แต่ เจ้านี้เขาทำอร่อย ผักของเขาก็ น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ นะ มีทั้งผักสดและผักต้ม น่ากินมากเลยค่ะ นี่เลย ดุกย่างของเราค่ะ ปลาก็มีประโยชน์ต่อ มากินข้าวด้วยกันได้นะคะ อร่อยมากค่ะ อืม <laughs> พาเพื่อนๆมากินข้าวนะคะ ปลาดุกย่างค่ะ แล้วก็นี่เลย จะกินอะไรที่มันไม่มันเท่าไหร่ แล้วก็แป้งน้อยๆ อืม นี่เลย ใช้มืออิ่มและอร่อย เพื่อนๆกินข้าวหรือยังคะ ซุปมะเขือของเรา ไม่เลยค่ะ กับซุปมะเขืออร่อยอร่อย นี่เลย อร่อยมากเลยจ้า กินแบบนี้ หยิบข้าวเข้าปากเลยค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ไม่ต้อง เอ่อ นั่น เรากินคนเดียวค่ะ มือก็ล้างเรียบร้อยแล้ว จะกินอะไรที่มันไม่มันเท่าไหร่ แล้วก็แป้งน้อยๆ อืม นี่เลย ใช้มือ จะกินอะไรที่